สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 22 นะครับผม สำหรับวันที่ 22 นะครับผมแอดมินให้ เด่นอยู่ที่ 2 วิ่งรูด 4 กับ 3 นะครับผมเม็ดเดียวคือ 2 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 4 6 2 6 2 4 นะครับผม 4 6 เป็นล่างนะครับผมชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 2 6 เป็นล่าง ชุด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 6 2 4 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับ 46 นะครับผมแอดมินก็เน้นให้อยู่นะครับผม 46 ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม แล้วก็ 26 สำหรับ 24 นะครับผมแอดมิน ไม่ได้เจาะให้นะครับผม ชุด 3 ตัวก็เกือบแตกนะครับผมแอดมินให้อยู่2 4 3 ออก 6 2 4 ผิดไปแต้มเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 24สำหรับวันที่ 24 นะครับผมเลขในตารางแอดมินจะให้อยู่ที่ 2 4 6 5 1 5 1 3 นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 4 วิ่งรูด 2 กับ 6 นะครับผม เป็นแนวทางนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับ 4 นะครับผม 41 43 45 46 กับ 49 นะครับผม สำหรับ2 2จะมี 20 21 23 และก็ 25 นะครับผม สำหรับ 6 61 63 65 และก็ 67 นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมจะเป็น 47 28 และก็ 69 นะครับผม เบิ้ลจะมี 44 22 และก็ 66 นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะจับชุดในตารางนะครับผมคือ 153 นะครับผม 845 921 167 และก็ 246 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 4 วิ่งรูด 2 กับ 6 นะครับผม เม็ดเดียว 4 นะครับผม สำหรับ 4 นะครับผม 46 49นะครับผม45 43นะครับผม สำหรับ2 20 21 23ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับ6 63 65 67ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมี47 28และก็69นะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเบิ้ล44 22สำหรับชุด3ตัวนะครับผม153 921แล้วก็167นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ